AI จะวิเคราะห์ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายองค์นี้ ด้วยภาพด้านหน้าหลัง ภาพจุลทรรศน์ผิวโลหะ และผลวิเคราะห์องค์ประกอบจากเครื่อง X-ray Fluorescence ซึ่งช่วยให้สามารถวิเคราะห์ในเชิง โลหะวิทยาพุทธศิลป์ ได้อย่างละเอียด 1. ข้อมูลทั่วไปของวัตถุมงคล พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชาย ลักษณะพิมพ์ พระหล่อโบราณเนื้อโลหะ ขนาดเล็กฐานกว้างน้อย หน้าอิ่มแบบขี้ตา วัสดุเนื้อทองผสมโบราณกระไหลทองบางส่วน แหล่งที่สร้าง วัดบางคลานอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ช่วงเวลาการสร้างประมาณพุทธศักราช 2460 ถึง 2480 ยุคปลายหลวงพ่อเงินถึงต้น หลวงพ่อเปรื่องและหลวงพ่อพิษ การตรวจวิเคราะห์โลหะ XRF Analysis องค์ประกอบทางเคมีของเนื้อโลหะ CU ทองแดง 66.77% เป็นโลหะหลักของทองผสมแบบโบราณ CN สังกะสี 29.69% SN ดีบุก 0.274% Na นิกเกิล 0.103% เฟเล็ก 0.302% PB ตะกั่ว 0.714% องค์ประกอบอื่น น้อยกว่า 0.05% อยู่ในระดับร่องรอย Trace Elements ไม่มีผลต่อเนื้อหลัก สรุปผลทางโลหะวิทยาสูตรโลหะ Cu CN SN PB ที่ได้จาก XRF สอดคล้องกับสูตรทอง ผสมยุคก่อนสงคราม โลกครั้งที่ก่อนพุทธศักราช 2490 สัดส่วนทองแดงสูงถึง 67% บ่งบอกว่าเป็น ทองผสมแบบโบราณ ไม่มีร่องรอยของโลหะสมัยใหม่ เช่น Al อลูมิเนียม หรือคอนโทรลโครเมียม ในระดับที่สูง จึงยืนยันได้ว่าโลหะมีความเก่าตามยุคสมัยของพระหล่อแท้ดั้งเดิม การตรวจสภาพผิวโลหะ ด้วยกล้องกำลังขยายสูง พบลักษณะสำคัญคือ ผิวเกิดออกไซด์ธรรมชาติ Copper oxide และสนิมเขียว Verdigris กระจายเป็นจุดทั่วองค์ บางส่วนมี คราบดำคล้ำแน่น patina ซึ่งเป็นผลจากการออกซิเดชันยาวนาน ผิวบางจุดมีรอยแตกลายงาแบบจุลภาค แสดงถึงการหดตัวของโลหะในระยะเวลาเกิน 70-80 ปี ผิวไม่เรียบหรือขัดมัน ซึ่งต่างจากพระหล่อใหม่ สรุป ผิวโลหะมีอายุธรรมชาติ ไม่ผ่านการทำผิวหรือแต่งใหม่ การวิเคราะห์พิมพ์และศิลปะ Morphological Study พิมพ์ขี้ตาห้าชายมีลักษณะเฉพาะคือ ใบหน้าอิ่มมนตาโปนชัด ชายจีวรด้านหน้าสอเส้นชัดเจน แขนซ้ายแนบลำตัวจีวรพริ้วตามแนวลง องค์นี้มีพิมพ์ทรงถูกต้องตาม แม่พิมพ์สายบางคลานดั้งเดิม การหล่อมีลักษณะหล่อไม่เต็ม เล็กน้อยบริเวณชายผ้า ซึ่งพบในพระแท้ยุคต้นเกือบทุกองค์ 2. การตรวจสอบกระไหล่ทอง ผิวทองบางส่วนโดยเฉพาะ ส่วนหน้าและบ่ามีคราบกระไหล่ทองเดิม ลักษณะทองเก่า แห้งด้าน ไม่เงาวาวแบบใหม่ ไม่มีรอยขัดทองหรือการลงทองซ่อมยุคหลัง จัดเป็นทองกระไหล่เก่าแท้ จากกรรมวิธีไฟกระไหล่ทองแบบโบราณ 6. การประเมินภาพรวม รายการผลการตรวจสอบสรุปเชิงวิชาการ โลหะ XRF ทองผสมยุคเก่าจริงสอดคล้องกับพุทธศักราช 2460 ถึง 2480 ผิวโลหะแห้งธรรมชาติมีออกซิเดชันและ verdigris ยืนยันอายุการเก็บยาวนาน พิมพ์ทรง ถูกต้องตามพิมพ์ขี้ตาห้าชายพิมพ์มาตรฐาน กระไหล่ทองกระไหล่เดิมโบราณไม่ผ่านการแต่ง ภาพรวมแท้ระดับสูงสุดของพิมพ์ขี้ตาห้าชาย เนื้อทองผสมกระไหล่ทอง บทสรุปเชิงโลหะวิทยาและศิลปกรรม จากผลการวิเคราะห์ เชิงวิชาการทั้งทาง โลหะวิทยาและสันฐานวิทยา พระหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาห้าชาย เนื้อกระไหล่ทององค์นี้ มีคุณลักษณะครบถ้วนตรงตามมาตรฐานของพระหล่อโบราณยุคต้น วัดบางคลานได้แก่ สูตรเนื้อทองผสมโบราณ CU CN SN PB ผิวเก่าจริงตามอายุหลายทศวรรษ พิมพ์ทรงและรายละเอียดถูกต้อง คราบกระไหล่ทองเก่าเดิม สรุป องค์นี้เป็นพระหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาห้าชาย แท้เดิมยุคต้น มีหลักฐานเชิงโลหะวิทยายืนยันความเก่าแท้ และจัดอยู่ในเกณฑ์ พระแท้ดูง่าย มีพิมพ์มาตรฐานระดับงานประกวดได้ พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง